สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงตัวแบบฟอร์มตรวจสอบสภาพทั่วไปแบบออนไลน์นะครับ ก็เดิมแบบฟอร์มนี้นะครับก็จะมีอยู่ในระบบ เค เอส โอ อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในปีนี้เนี่ยเราก็จะมีการปรับปรุงนะครับ ให้สามารถนะครับจัดทำแล้วก็ใช้งานแบบฟอร์มนะครับ ในรูปแบบของออนไลน์ได้นะครับ ก็จะสามารถใช้งานในสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ แบบฟอร์มเดิมนะครับ เชื่อว่าทุกๆท่านนะครับ ก็น่าจะเคยเจอปัญหาเหล่านี้นะครับ อย่างเช่นตัวแบบฟอร์มหายนะครับ จะใช้งานก็หาตัวแบบฟอร์มที่ใช้งานไม่เจอนะครับ หรือว่าแบบฟอร์มเนี่ยมีการเก็บรักษานะครับ ใช้งานหลาย ๆ เดือนก็อาจจะขาดหรือว่าชำรุดได้ หรือว่าอาจจะเป็นการที่เราจำเป็นต้องเดินไปเอาเอกสารไกลนะครับ จากตัวหน้างานที่ต้องตรวจเช็คนะครับ แบบใหม่ที่เป็นออนไลน์แล้วเนี่ยมันดียังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องเก็บแบบฟอร์มนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะลดปัญหาเรื่องของแบบฟอร์มสูญหาย แบบฟอร์มฉีกขาดชำรุดได้ อันดับที่สองนะครับ เราสามารถตรวจเช็คได้ทันทีที่หน้างานเลยนะครับ สามารถสแกนตัว คิว อาร์ code แล้วก็ตรวจเช็คผ่านมือถือได้ทันทีนะครับ สุดท้ายเนี่ยพอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมี report ส่งมาด้วยทางอีเมลนะครับ ให้เราเก็บไว้เป็นหลักฐาน หรือว่าจะเป็น record ไว้ดูประวัติการตรวจเช็คของเราก็ได้ครับ ทีนี้มาพูดถึงนะครับว่าตรงตัวแบบฟอร์มตรวจสอบสภาพออนไลน์เนี่ยครับอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็คือเรื่องของรถบริการนะครับ ถังดับเพลิง บ่อดักน้ำมัน แล้วก็พื้นที่ล้างชิ้นส่วนนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดนะครับถึงวิธีการใช้งานแบบฟอร์มนะครับคร่าวๆนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับอลองสแกน คิว อาร์ code ตรงหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ลองทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ เมื่อสแกน คิว อาร์ code เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างแรกนะครับให้เราเปิดไปที่กล้องนะครับ หรือว่าตัว คิว อาร์ scanner ของเรานะครับ แล้วก็เจาะที่ คิว อาร์ code ตรงกลางนะครับ ทีนี้กดลิงก์นะครับ มันจะลิงก์เข้าไปนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรากรอกอีเมลนะครับที่จะรับรายงานนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ก็คือว่าต้องตรวจสอบให้ตรงนะครับกับอีเมล ไม่งั้นรายงานก็จะไปไม่ถึงนะครับ อันดับที่สองนะครับ ให้เราเลือกรายชื่อ เอ ดี นะครับ อันดับที่สามนะครับจะเป็นในส่วนของการตรวจสอบนะครับ ในตัวอย่างจะเป็นเรื่องของบ่อดักน้ำมันนะครับ ให้เราตรวจสอบสภาพตามจริงนะครับของแต่ละหัวข้อได้เลยครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นการแนบรูปนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับที่อัปโหลดนะครับ เลือกไฟล์จากอุปกรณ์นะครับ เราสามารถเลือกรูปจากคลังรูปภาพตรงนี้นะครับ ในรูปที่เราถ่ายหน้างานมาแล้ว หรือถ้าเราอยากจะถ่ายณตรงนั้นเลยนะครับ ให้เราเลือกที่ถ่ายภาพวิดีโอครับ ทีนี้ก็จะเข้ามาที่กล้องนะครับ แล้วเราก็สามารถถ่ายภาพณหน้างานตรงนั้นนะครับ ถ่ายเสร็จนะครับ ก็กดใช้รูปภาพนะครับ แล้วก็กดสีฟ้าอัปโหลด รอสักพักนะครับ พออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็อย่าลืมกดส่งนะครับ เท่านี้นะครับ เราก็สามารถตรวจเช็คได้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเรากดส่งเรียบร้อยนะครับ จะมีรายงานมาผ่านอีเมลนะครับอย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับ ในรายงานเนี่ยครับก็จะเป็นการบอกว่าอีเมลอะไรนะครับ ที่เราได้ทำการบันทึกไปสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดของแบบฟอร์มเมื่อกี้นะครับ ให้เราเก็บไว้ Record ของการตรวจเช็คได้เลยนะครับ สรุปวิธีการใช้งานคร่าวๆนะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า ขั้นตอนนะครับ ก็คือ หนึ่ง นะครับ เราเปิดกล้องถ่ายรูปหรือ คิว อาร์ Scanner นะครับ สอง ให้สแกน คิว อาร์ Code คลิกลิงก์เข้าไปนะครับ ข้อ สาม นะครับ ให้เรากรอกข้อมูลในแบบฟอร์มเนี่ยให้ครบถ้วน ข้อ สี่ นะครับ อันนี้เน้นย้ำนิดนึงนะครับ ตอนใส่อีเมลที่จะรับรายงานนะครับ ให้เราตรวจสอบชื่ออีเมลให้ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดผิดเนี่ยก็อาจจะอีเมลเนี่ยก็จะส่งไปไม่ถึงนะครับ ข้อ ห้า นะครับ พอเรากรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกดส่งนะครับ หลังกรอกข้อมูลเสร็จนะครับ เท่านี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นวิธีการใช้แบบฟอร์มออนไลน์แล้วครับ มีเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดเราสแกน คิว อาร์ Code ครั้งแรกแล้วนะครับ ขึ้นหน้าจออย่างในรูปนะครับ ก็คือระบบเนี่ยจะให้ทำให้เราทำการล็อกอินอีเมลนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการล็อกอินอีเมลของเราก่อนนะครับในครั้งแรก อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการทำแบบฟอร์มตรวจสอบสภาพถังดับเพลิงนะครับ การกรอกหมายเลขถังดับเพลิงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเนื่องจากที่ร้านเรานะครับ น่าจะมีถังดับเพลิงมากกว่าหนึ่งถังนะครับ เพื่อเป็นการเชื่อมโยงว่าตอนนี้เนี่ยเราตรวจสอบสภาพของถังที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้อาจจะรบกวนทำการกำหนดนะครับ หมายเลขถังดับเพลิงแต่ละถังนะครับ แล้วก็ในขณะที่เรากรอกข้อมูลหรือไปตรวจเช็คถังไหนเนี่ยก็ให้กรอกข้อมูลในแบบฟอร์มให้ตรงกับหมายเลขถังดับเพลิงที่เราตรวจสอบนะครับผม ต่อมานะครับเราก็จะแนะนำวิธีการใช้งานแบบฟอร์มให้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ ไซต์ ดอท กูเกิล ดอท คอม นะครับ แล้วก็ เค เอส โอ Official นะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราเลือกประเทศนะครับ ข้อ สาม นะครับ ให้เราดาวน์โหลดรูป คิว อาร์ Code ได้เลยจากเว็บไซต์นะครับ ก็ในส่วนของข้างล่างตรงนี้นะครับ สี่ นะครับ เราสามารถปริ้นรูป คิว อาร์ Code เนี่ยครับไปแปะไว้ที่หน้างานได้เลย อย่างเช่นนะครับ เราไปแปะที่ถังดับเพลิง ไปแปะตรงบ่อดักน้ำมัน แล้วทีนี้เนี่ยพอเราจะทำการตรวจเช็คนะครับ เราเดินไปที่ถังดับเพลิง หรือหรือบ่อดักน้ำมันเนี่ยครับ เราก็สามารถหยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ทำการตรวจสอบได้เลย เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับวิธีการใช้งานแบบฟอร์ม การตรวจสอบสภาพทั่วไปออนไลน์นะครับ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรนะครับ สามารถส่งคำถามมาได้นะครับที่ ไลน์ Official Account นะครับของ เค เอส โอ Official นะครับ สวัสดีครับ